สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทีมงาน The One Car Rent ขอแนะนำรถเช่าขับไปเที่ยววันสงกรานต์หรือเช่าขับไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดกันนะคะ คันแรกรถ Yaris Cross รุ่นไฮบริดโฉมใหม่ เวลาขับรถวิ่งนิ่มมาก แอร์ก็เย็นฉ่ำ เป็นรถคันใหม่ที่น้องบัวได้ลองนั่งแล้วชอบมากๆค่ะ เหมาะกับวัยรุ่นและวัยทำงานชวนกันขับไปเที่ยวจึงอยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้ลองขับดูนะคะ คันที่ 2 รถตู้ VIP ภายในของรถตู้มีการตกแต่งสวยงาม เบาะใหญ่ เบาะนุ่ม ประตูปิดเปิดอัตโนมัติ ใครได้นั่งก็จะดูดี เวลาลงจากรถน้องบัวรับรองเลยนะคะ ว่าจะต้องมีคนหันมามองแน่นอน คลิปนี้น้องบัวจะแนะนำให้เช่ารถไปทำบุญและไปเที่ยววัดป่าภูก้อนมากราบนมัสการพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี เป็นพระพุทธไสยญาติหินอ่อนสีขาว ความยาว 20 เมตร สร้างด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลี และมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่องค์พระปฐมรัตนบูรพาจารย์มหาเจดีย์และชมทิวทัศน์ที่สวยงามของวัดป่าภูก้อนแห่งนี้ค่ะ วัดตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม บ้านนาคำ ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี หากสนใจรถเช่าอย่าลืมติดต่อคุณนนท์เบอร์ 065 642 9855 นะคะ นอกจากรถเก๋งให้เช่าแล้ว ทีมงานเราก็ยังมีรถตู้ VIP และรถหรูอื่นๆให้เช่าอีกด้วยค่ะ อย่าลืมมาลองใช้บริการรถเช่าของคุณพ่อน้องบัวดูนะคะ ขอบคุณค่ะ